ครับคือในตั้งแต่เราเริ่มเอาคอมพิวเตอร์มาใช้งานนะครับซึ่งในส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะความจำเป็นเพื่อเราต้องการจะบริการประชาชนให้ได้ทั่วถึงแล้วก็มีเรื่องของการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ในช่วงที่เอาคอมพิวเตอร์มาใช้งานก็ต้องมีภัยคุกคามเข้ามานะครับอย่างเช่นเดิมในอดีตก็จะเป็นเรื่องของพวกมัลแวร์พวกไวรัสนะครับแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราต้องมีการเชื่อมต่อกันให้ทั่วถึงเรื่องของไซเบอร์เรื่องของอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้โอกาสในการที่จะโดนโจมตีหรือภัยคุกคามเนี่ยทั้งในประเทศเราเองแล้วก็ในต่างประเทศในส่วนที่เกี่ยวข้องกับด้านสาธารณสุขก็มีมาแล้วก็มีผลกระทบที่ค่อนข้างจะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีผู้คนส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับตัวระบบพวกนี้นี่ถ้าเป็นสาธารณสุขก็คือเกือบทุกคนในประเทศนะครับในทุกประเทศกันทั้งในส่วนของทางสหรัฐเยอรมันแล้วก็ที่สิงคโปร์เนี่ย ทางเราก็ไม่ต่างกันนะครับในการที่จะมีเรื่องของปัญหาภัยคุกคามประเภทนี้เกิดขึ้นมาครับ
ในส่วนของจุดเริ่มต้นของโครงการนะคะอยากให้เล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
ครับ ในส่วนจาก เริ่มต้นเลยนี่ก็คือตัวพรบไซเบอร์เนี่ยนะครับก็เล็งเห็นว่าเรื่องการบริการสำคัญที่รัฐต้องให้กับประชาชนหรือที่เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศเนี่ยครับ เราจะมองแค่เรื่องของพรบคอมคือใครมาแฮ็กแล้วก็จับคนผิดอย่างเดียวไม่พอครับหน่วยงานรัฐเองต้องให้ความสำคัญว่าจะต้องยกระดับในเรื่องของการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ด้วยซึ่งระบบทางสาธารณสุขเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับตามที่ระบุเอาไว้ในตัวพรบเพื่อให้สอดรับกับความสำคัญของมันแล้วก็ภัยคุกคามที่เข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับและจากตรงนี้ตั้งแต่ปี 62 มาเราก็ทำงานร่วมกับทางกระทรวงมาโดยตลอดนะครับโดยความร่วมมือจากทั้งส่วนของกระทรวงดีด้วยทางกองทุนดิจิทัลด้วยนะครับในการที่จะช่วยสนับสนุนในเรื่องของการบริหารจัดการและการดำเนินงานนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมีการยกระดับขีดความสามารถมีการตั้งในส่วนของ Healthcare CERT นะครับแล้วก็มีการสนับสนุนในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็อบรมบุคลากรนะครับซึ่งได้เริ่มมาตั้งแต่จริงๆแล้วปี 64 นะครับในการดำเนินการตรงนี้นะครับแล้ววันนี้ก็คือเป็นความร่วมมือกันให้แน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับสำหรับความร่วมมือของเราที่จะดำเนินการร่วมกันในด้านนี้ต่อไปนะครับ
ในส่วนของสาธารณสุขเองได้มีการเตรียมตัวในการเข้าร่วมโครงการนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับใน ระบบของการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยเราถือว่าเราเป็นระบบที่มีความเป็นเอกภาพค่อนข้างมากนะครับหน่วยงานต่างๆของเราเนี่ยมีความเชื่อมโยงตั้งแต่อสม.ซึ่งมี1ล้านกว่าคน เรามีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่าที่เดิมเรียกสถานีอนามัยเนี่ยประมาณ10,000 แห่ง แล้วก็มี โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยกับโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปเนี่ย1,000 กว่าแห่งเราเห็นว่าระบบสาธารณสุขเราเนี่ยครอบคลุมทุกพื้นที่ของประเทศแล้วก็ระบบการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับชีวิตและก็สุขภาพของประชาชนคนไทยทุกคนนะครับแล้วก็โลกยุคหน้าเนี่ยจะเป็นโลกของยุคดิจิทัลประโยชน์ของการใช้ปรับระบบสาธารณสุขเราเป็นระบบดิจิทัลเนี่ยจะมีประโยชน์แล้วก็คุณค่ามหาศาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลของพี่น้องประชาชนจะทำให้คุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยดูแลรักษาผู้ป่วยได้อย่างแม่นยำและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นยังไงก็ตามครับการที่เราปรับระบบของสาธารณสุขเข้าสู่โลกยุคดิจิทัลเนี่ยก็สอดคล้องกับระบบสาธารณสุขของทั่วโลก แล้วก็สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนอกจากประโยชน์แล้วก็คือเรื่องของความปลอดภัยอย่างที่ทราบนะครับว่าในโลกยุคดิจิทัลหรือไซเบอร์เนี่ยนอกจากประโยชน์แล้วก็ยังมีภัยคุกคามจากผู้ไม่หวังดีซึ่งเราห้ามไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเหมือนกันทั่วโลกเพราะฉะนั้นถ้าระบบสาธารณสุขเรา ได้มีความปลอดภัยมีระบบที่สามารถเฝ้าระวังตรวจจับแล้วก็รับมือแล้วก็ตอบโต้ได้อย่างทันท่วงทีก็ทำให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็มาใช้ในสนับสนุนการใช้ดิจิทัลเข้าสู่ระบบการแพทย์และสาธารณสุขก็ทำให้ประชาชนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็เราสามารถจะต่อยอดเรื่องนี้เนี่ยไปพัฒนาทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความมั่นคงได้อีกหลายเรื่องจึงมีความสำคัญมากที่ผ่านมาทางกระทรวงสาธารณสุขได้รับความร่วมมือและก็ความกรุณาจากทางสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์โดยเฉพาะท่านเลขาธิการนะครับท่านอาจารย์พลอากาศตรีอมรชมเชยเนี่ยได้สนับสนุนการทำงานของเรามาตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรทุกระดับนะครับผู้บริหารจนถึงผู้ปฏิบัติงานการให้ ความสนับสนุนในเรื่องของการสร้างระบบ การให้การสนับสนุนในเรื่องของการสร้างระบบการเฝ้าระวังรวมทั้งการทำงานเป็นเครือข่าย ก็จะทำให้ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยเราสามารถพัฒนาไปได้ ในระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เรายังมีกระทรวง ในเรื่องของความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ มหาวิทยาลัย และก็โรงพยาบาลเอกชนต่างๆ ซึ่งตรงนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะเชื่อมโยงกับทุกหน่วยงานมาเป็นระบบเดียวกัน ก็ทำให้ประเทศไทยเราสามารถพัฒนาเรื่องของการแพทย์และสาธารณสุขเข้าสู่โลกดิจิทัลได้อย่างมั่นคงและก็ปลอดภัยครับผม
ในส่วนของมาตรการในการป้องกันนะคะ จะมีกระบวนการยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของมาตรการในการป้องกันนะครับก็เป็นการดำเนินการที่เราต้องดำเนินการต่อเนื่องคืออันที่1ต้องดูก่อนว่าระบบไหนของกระทรวงสาธารณสุขที่มีความสำคัญยิ่งยวดนะครับหรือพูดง่ายคืออะไรที่มีผลกระทบกับชีวิตพี่น้องประชาชนเนี่ยอันนี้คือส่วนที่เราจะต้องบริหารจัดการนะครับให้มีความมั่นคงปลอดภัยมีการบริหารจัดการความเสี่ยงที่ดีกำหนดมาตรการในเรื่องของการเฝ้าระวังเพราะแต่ละระบบเนี่ย มีลักษณะในการออกแบบและการใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ แล้วในส่วนของการดำเนินการตรงนั้นนะครับเราก็ต้องพัฒนาผู้คนพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือนะให้มีความพร้อม หรืออย่างเช่นตัวซอฟต์แวร์ที่ออกมาเนี่ยเราก็ต้องดูแลให้เกิดความปลอดภัยตั้งแต่ต้นนะครับแล้วนอกจากนั้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปก็ต้องมีการเฝ้าระวังด้วยครับว่ามีเหตุการณ์ภัยคุกคามมีความพยายามจากแฮกเกอร์นะครับที่จะเข้ามาสู่ระบบหรือไม่นะครับแล้วถ้าเกิดรู้แล้วเนี่ยก็ต้องมีแผนในการรับมือนะครับซึ่งในส่วนนี้จากที่เราได้ทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สถานรักษาพยาบาลต่างๆมาเนี่ยทุกที่มีแผนรับมือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับอยู่แล้วนะครับแต่เรามาเพิ่มเติมในเรื่องของภัยที่จะมาจากทางไซเบอร์นะครับที่จะทำให้ทางหน่วยงานให้บริการต่างๆเนี่ยได้มีความพร้อมให้มากขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องประเด็นในเรื่องของการรักษาข้อมูลส่วนบุคคลของพี่น้องประชาชนเพราะว่าประวัติในเรื่องการรักษาพยาบาล การแพ้ยาหรือโรคร้ายบางอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องไม่เปิดเผยนะครับเพราะว่ามันจะมีผลกระทบกับคนไข้หรือพี่น้องประชาชนได้มากนะครับซึ่งในส่วนของประเด็นพวกนี้ครับก็จะถูกเอามาคำนึงถึงทั้งในส่วนของระบบที่ได้ดำเนินการไปอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นที่ผ่านมาเราก็ได้ร่วมมือกับทางกระทรวงดูแลในเรื่องของระบบของหมอพร้อมนะครับซึ่งก็มีส่วนอย่างมากนะครับที่ทำให้ประเทศชาติเราพ้นวิกฤตนะจากเรื่องของโควิดได้นะครับรวมไปถึงเรื่องการพัฒนาในอนาคตต่อไปเพราะว่าในเรื่องของการใช้งานระบบต่างๆพวกนี้ครับถ้าเราจะมัวห่วงในเรื่องของภัยไซเบอร์ จนไม่พัฒนาเนี่ยมันจะยิ่งเสียเปรียบเสียโอกาสนะครับเพราะการที่เราจะพัฒนาระบบด้านการสาธารณสุขให้มีฐานข้อมูลที่ดีมีคุณภาพเพียงพอแล้วไปใช้ประกอบกันกับเรื่องของ AI Artificial Intelligence การเชื่อมต่อกับ 5G เพื่อให้เกิด Telemedicine เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องก้าวไป เพื่อทำให้เรามีความพร้อมและก็บริการประชาชนที่ดีขึ้นนะครับแต่จากวันนี้ที่เราได้มีการลงนาม MOU กันเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นไปโดยการคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะระบบที่ก้าวหน้าเนี่ยจะมีคนใช้ก็ต่อเมื่อมันให้ความปลอดภัยให้ความเชื่อมั่นนะครับซึ่งตัวนี้นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการที่เอาเรื่องของ IT หรือไซเบอร์มาใช้กับเรื่องของงานสาธารณสุขนะครับและยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าในการเอาเรื่องของความก้าวหน้ามาใช้แล้วเนี่ยต้องไม่สร้างปัญหานะแต่ก่อให้เกิดกระบวนการและก็การบริหารจัดการที่ดีเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อไปครับ
สำหรับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะมีการพัฒนาในเรื่องทรัพยากรบุคคลเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรบ้างคะ
ครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ และก็กระทรวงสาธารณสุขก็ได้มอบนโยบายให้ทางทั้งผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ผู้ปฏิบัติงานทุกระดับ ต้องเรียนรู้ในเรื่องของดิจิทัลรวมถึงเรื่องของ Cyber Security นะครับ หลังจากเซ็น MOU แล้วเนี่ยก็ได้รับความกรุณาจากท่านเลขาธิการท่านอาจารย์อมรนะครับที่จะมีการอบรมบุคลากรในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูง ให้มีความรู้ความเข้าใจ ผู้ปฏิบัติงานให้รู้ถึงวิธีปฏิบัติงาน แล้วก็จะสามารถเชื่อมโยงการนำประโยชน์ของดิจิทัลไปใช้รวมถึงคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัย เพื่อปกป้องพี่น้องประชาชนในทุกๆมิติครับผม
สุดท้ายอยากให้ฝากโครงการสักนิดนึงค่ะ
ครับในส่วนของโครงการนี้นะครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราคุยกันจะเป็นเรื่องว่าเราจะทำประโยชน์อะไรในด้านของการสาธารณสุขนะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งที่ขออนุญาตพูดถึงด้วยก็คือเครือข่ายอสมของทางกระทรวงเนี่ยครับเพราะปัญหาในเรื่องของภัยคุกคามด้านไซเบอร์เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ทางสกมช.เป็นห่วงก็คือคนไทยส่วนมากยังถูกหลอกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็พวกผู้ไม่หวังดีออนไลน์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นความร่วมมือตรงนี้ขอเรียนว่ามันต้องเป็น2ทางนะครับในการที่ระบบการสาธารณสุขปลอดภัยมากขึ้นและขณะเดียวกันพี่น้องอสมซึ่งอยู่ภายใต้ การดูแลและเป็นเครือข่ายของทางกระทรวงเนี่ยก็จะมาช่วยเรานะครับเพื่อให้สุดท้ายแล้วประเทศเรามีความมั่นคงเข้มแข็งมากขึ้นนะครับเพราะเครือข่ายอสมเนี่ยนอกจากช่วยเราแก้ปัญหาเรื่องโควิดจนเราพ้นวิกฤตแล้วนะครับต่อไปนะครับพี่น้องอสมเนี่ยจะมาช่วยเราในการแก้ปัญหาวิกฤตในเรื่องภัยไซเบอร์ของประเทศต่อไปด้วยครับ